พ่อวิเศษนะครับมามาถอนผ้าตายนะครับวางเลยวางเลยปมาไปยืนข้างทางยืนนั่นละยืนทางนั่นน่ะหันหน้ามาทั้งพี่เออยืนฟังเออหันหน้ามาทั้งพี่ยืนใกล้ๆกันเนี่ยจะห่างกันไรเอตะกี้ตะกี้คือกอดคอกันมั้ง ขอขอกราบพระรัตนที่มณฑลท่านพระพระโสดโนพัฒนาทนครสวรรค์ขอกราวพระรัตนที่มณฑลลาภโภคสามไกลเอามาวางเลยเอามาวางเลยเร็วมาวางเรลยเอามาวางเลยเจ้ายกมาวางเลยป่าเอไปชุดสุดท้ายนะหมดแล้ว พอแล้วตอนนี้จะถวายเองนะครับมันมันมันก็จะไปได้มามม่่มรยาชพรุงค์จะเป็นอา สลายมหาวัตถุคุณเลยนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติาจากพระเดชพระคุณหลวงพอ่ออันนั้นคงจะหลังจากเรียนประวัติคุณพ่อไปกิเทพบหลวงเสร็จนะครับเอ่อได้รับเกียรติจากท่านพระราชมมนมพนยกระดูนนะครับเจ้าจวันนี้จังหวัดร้อยเก็ดนะครับกลก็ ก็คงจะ,ะปฏิบัติตามตามท่นานพระเรขานะครับท่านบอกว่าให้ยรดก่อนนะครับที่จริงก็มีเยอะนะครับแล้ว่าจะเป็นบุญบรมินพ่มานเมชินตัวแทนสาวจันนักกิ่งไผ่หรืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นในปัจจุบัน เป็นบุตรคนที่สี่ของคุณพ่อมหาคำศรีและคุณแม่ชูศรีถิ่นหลวงมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดเจคนดังนี้หนึ่งเด็กหญิงสวยัยถิ้นหลวงเสียชีวิตเมื่อตอนอายุได้สองว 2. สองนายประสิทธิ์ถิ่หลวงยังมีชีวิตอยู่สามนายสุทธิช,ยชัยถิ่นหลวงเสียชีวิตแล้ว 4นายมายาติขินหลวงผู้อายชน5นางวิสมัยขินหลวงยังมีชีวิตอยู่6นายสุภมิตรขินหลวงยังมีชีวิตอยู่7นางสาววิกิตราขินหลวงชีวิตการศึกษาและหน้าที่การงานของท่านนั้นพ่อมายาติขินหลวงจบการศึกษาในระดับปวช ที่สถาบันกรนกอาทิวศึกษากรุงเทพมหานคร,รหลังจบการศึกษาได้เข้าทำงนานที่บริษัทโอสสภาจำกัดหัวหมากกรุงเทพมหานคร,รจนกระทั่งปีพศ .2518 ได้ลาออกจากบริษัทโอสสภาจำกัดได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีมาตั้งสนงานธุรกิจบันเทิง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตลาดแจ่มสริในตัวเมืองอุดอรธานีในสมัยนั้นไม่มีสำนักการใดได้รับความเชื่อถือเท่ากับสำนักงานบ้านพักธรรมใจซึ่งเป็นศูนย์รวมหมอนลังกว่าร้อยคณะภายใต้การบริหารของคุณพ่อมัยราชถิมหลวงหรือทุกคนเรียกกันว่าอาวพิษหลอกพ่อมัยกิจถิมหลวง เป็นนักจัดรายการวิทยุที่ได้รับความนิยมสูงสุดในจังหวัดอุดรธานีหลอดจาจะเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วยังเป็นผู้จัดหานักร้องหมอนหลังอีกด้วยเรียกได้ว่าไม่ว่าเจ้าภาพต้องการอะไรเอาทิดหลอดสามารถจัดหาให้ได้หมดตามใจเจ้าภาพเมื่อปีพศ2519 วงดนตรีเสียงอีสานได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นในวุกาคุณพ่อไปยังจได้ทุ่มกังต่ารทศเพ่อากษเพื่อการต่รงเในของขั้นให้เ้นักการย้อนวัาธระมไทยแต่สิ่งที่คุณพ่อไปยังจินรวมได้คาดไว้กลับไม่เป็นเช่นนั้นวงดนตรีเสียงอีสาน ไม่ได้รับความนิยมจากประชาชนเลยงานย้าก็กระท่อนกระแทนเต็มที่ต้องยุติการเดินสายและพาก,กันกลับมาอย่างบอกช้ำขาดทุนยกเยินสมาชิในวงก็เริ่มหนีหจนเหลืออยู่ไม่กี่คนเมื่อมา่งวิเคราะห์สถานการณ์อย่างทุ่นที่แล้วท่านจึงได้คนพบจุดหอนของวงนั่งถือวงศีรอีสาน เป็นวงดนตรีรู่ทุ่เดียวเดียวแสดงไม่กี่ขบวนก็เลยกามจากโบจ่ำที่เล่นกันอย่างสว่างในขณะที่วงอื่นมีงานแสดงโลหลังแต่เสียงอิสานนั่งจับจ่งเข้าสนักเจ้าภาพทอดจาคณะใหญ่ที่มีนักแสดงเป็นโยมีรถหลายคันเวทีแสงสีใหญ่โตก็โบราม ที่ได้แผนการพื้นผูกิจการบุงเสียริสารครยยั้งอย่างถึงได้ถูกกำดกนดงต้นอยู่ในหัวของท่านอันดับแรกคือให้ทุณแม่รบ้วนภริรพรไปเรียนร้องขอหลากาตัดสินใจของของอ้อ่ได้าิอิท่หลวงในครั้นั้นถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดเพราะหลังจากที่เพื่อนปรับปรุงกิการการแสรได้แล้ว ไม่ไดัหมอหลังพระนศีอิสร์ก็อเหรัการกล่าววัอย่ากว้าข่าเป็นที่ยอมรับผู้คนขนามนานข่านมาขยาอินทรีจองพักแห่งแดนอิสานผู้สร้างตำนานประวัติในอดีกว่าสี่สิปปีที่พร้อมใจแฟนเพลงหมอระดกตอทอจากพ่ออย่างไว้ให้รุ่กหลาน ได้สื่อสารต่อยอดสืบต่อชีวิตตรักและการประกอบเลือของท่านคุณพ่อไนอิทิพหลวงได้ส่งรสกับคุณแม่ผู้ไร่ชิดหลวงสกุลเดิมคือสีอบกหรือคุณแม่ลร้อยู้ไรโกลไม่มีบุรที่ดาวด้วยกันตามแบบฉบับของสุขินดาราดังทั่วไปเวลาอยากได้ก็ไม่มีเวลาอยากหวีก็ไม่ได้ อุปนิสัยส,ส่วนตัวของท่านนั้นข้อมาจีกอิจฉุ่อเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้านเป็นผู้มีความพยายามั่นเพียรมานะอดทน,น,น,นวางตนเหมาะสมเป็นที่เชื่อถือไว้วางใจและเป็นที่เคารพนับถือรับใช้ทำงานด้วยความรับผิดชอบอย่างสูงยิง่งมีน้ำใจเพื้อเพื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้องปุตรและบอริวิว ในทีมงานเสียงดีสารและบุคคลทั่วไปอยากหาผู้เสนอเหมือนได้ยากด้านคุณประโยชน์ต่อสังคมนะั้นข้อใหม่ยีที่รู้เป็นบุคคลตัวอย่างในด้านการเป็นพระพุทธศาสนิกคนที่ดีผู้มีกิตเลื่อใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งการอุปถามัถมภ์คำสูบำรุงพุทธศาสนาอยู่หนืเ่เด็ก เช่นบัรฑุบูรณะซ่อมแซงวัดนชิวาวะพระอารามหลวงตําบลมากแท่นอำเภอเมืองจังหวัดอุรธานีวัดโศกศรีไสยาบ้าด๋อยตําบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุรธานีเป็นต้นเป็นที่ปรียดดีแก่ทุกฝ่ายเสมอมาอีกทั้งยังช่วยเหลือทำง,งน้าน,นาที่อาสาพัฒนาสังคมคุมท,ทนโรงเรียน สถานที่สัคัญค์ต่างๆมาโดยตลอดโดย,ยุณงานดีทักก้งหมดที่ได้สังสมมาถือเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานคนรุ่นหลังได้สื่อสารสื่อทอดเกดตนกาโดของท่านต่อไปท่านผู้มีเกียรติเพิรมอันที่จริงทอกน,นีอย่างไม่มีเหลเพิ่งจะมามีเราเมื่อไม่นานนี้และอีกไม่นานก็จะไม่มีเลา แต่ก่อนที่จะไม่มีเราจงเร่งสร้างแต่ความดีก่อนที่จะไม่มีเราคุณพ่อไปติดเชื่อเริ่มมีอาการเจ็บปูและเข้า,ร,ารักษาประมาณุปีพศ2536ที่โรงพยาบาลนอนทอีสเทนวัฒนบจังหวัดรายองมาเพื่อรักษากษา,ารแผลติดเชื้อและโรคประจันตัวเรื่อรังอย่างสมเสมอเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์2566มีการตรวจพบว่าคุณพระใหญ่หลอดไม่ยกิจฉชิมล่ามีภาวะเส้นเลือดหัวใจติดจึงได้ทำการส่งตัวคุณพ่อรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานคร,รตลอดระยะเวลาแห่งการรักษาคุณพ่อมีอาการทรงและก็อสุดซึ่งแพทยต้องคอยติดตามอาการอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอด กระทั่ง11เมษายน2566แพทย์ได้อนุญาตให้คุณพ่อกลับมาพักต่อที่บ้านเมื่อวันที่12เมษายน2566อานิจาวตสังขารมัจจุราชได้ฆ่าชีวิตของคุณพ่อหลอดจากไปเมื่อเวลา1า3 8นาทีรวมอายุของท่านได้71ปี ตอนจากไปอย่างไม่มีวันตลับของข้าพายางปิดชลาบในกรณีถฉิมหลวงในกรณีนำความโศกเศร้าเสียใจแก่ภรรยาลูกหลานทีมงานเสียงอิสา,านและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่งเมื่อลมหายใจหยุดก็สิ้นสุดการเดินทางท่านผู้มีเกียรติที่โปรพชีวิตและความตายเป็นของคู่กันที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตายทั้งมวล ถูความเกิดและความแก่เบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลอวลาครั้งถึงการกำหนดแล้วย่อมแกท่ทำลายไปพระท่านจึงสอนสาธุชนไว้ให้สร้างแต่ความดีไปลิเพื่อความสุขของชีวิตในปัจจุบันเพื่อเป็นที่พื่งพิงในโลกเบื้องหน้า เพื่อความเกียรติคุณชื่อเสียงอดีงามให้ปรากฏสืบไปด้วยอำนาจบุญพระศีรัตนตรัยและบุญกุษลคุณนามความดีที่พ่อไมยกิจิสิมหลวงได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดชีวิตแค่ผู้มีเกียรติภริยาูกปลานทีมงานเสียิสานได้ยากมิได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณนานุุป,ปทานอุทิตในกาลครังหนึ่ง จงเป็นตะบะคละปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญ,ญญาณของพ่อไปยกิจจิ๋หลวงได้สถิตเสวยสุขุดมสุขในทิพยวิม,มานสุขติสถานในสัมภรายภพเพื่อเดิมท่านผู้มีเกียรติกรุงรักเทลาแต่ลอดระยะการแสดงของวีญงานเสียงอีสานนั้นสัญญาว่าการแสดงทุกครังจะได้ยินเสมอว่าท่านผู้มีเกียรติรุ ขอจูม,มืออันสูงเกียรติของทุกท่านเข้าสู่บริเวณภายในชมกาแรแสดงจากพิการเสียงิสารสำนักง,งานบ้านเลขที่5 5 5บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอดุรธนีสัญญาณว่าความบันเทิงจะมาถึงเสียงของพ่อผากอ,อกไม่อย่างตราตรึงลำลึกถึงวันวา,านี่่พามา โอ้นกจ๋ามาวันนี้ต้องบินเดี่ยวต้องแลเหลียวกับน้ำตาที่ห่วงหาคู่ชีวิตเสียงอีสานได้จากลัขอให้พ่อสู่ชันฟาน,นิรนนันดรท่านผู้มีเกียรติีคารพชีวิตคนเราไม่ต่างอะไรกับประครโรงใหญ่บทบาทและมีลาแตกต่างกันไปไม่ต่างอะไรกับบุออระครทุกตอนทุกบทมีโศกสลดนเศร้าเท้าสุขสรร มีหัวเราะมีร้องไห้รักใคร่กันที่สุดนั้นเมนเผาศพจบการแสดง